หก ป ปรับบ้านปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัย หนึ่ง ปลอดลื่น พื้นบ้าน ห้องน้ำ ห้องครัว และบริเวณรอบบ้าน ควรเป็นพื้นเรียบ แห้ง และไม่ลื่น สอง ปรับสุขา ห้องสุขาควรเปลี่ยนเป็นโถชักโครกที่นั่งแบบราบ สามารถห้อยเท้าได้ สาม ป้องล้ม ควรมีราวจับตามทางเดินภายในบ้าน เช่นห้องน้ำ บันได และหมั่นตรวจสอบความแข็งแรงของราวจับอย่างสม่ำเสมอ สี่ ปรับเตียง เตียงนอนควรมีความกว้างเพียงพอ และไม่สูงเกินไป เพื่อป้องกันผู้สูงวัยพลัดตกจากเตียง ห้า โปร่งสว่าง จัดสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่ เป็นระเบียบ และมีแสงสว่างในบ้านเพียงพอ มีการระบายอากาศที่เหมาะสม หก ปรับพื้นที่ ควรจัดพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจให้ผู้สูงวัยได้ทำกิจกรรม และบริเวณรอบบ้านไม่ควรปล่อยให้รก เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษ